เอาเลยครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็ในเกมที่มีชื่อว่า Zombie Blocks นะครับโอเค ก็จะเป็นเกมเหลี่ยมๆแนวซอมบี้นะครับก็มีให้เลือกตัวด้วยนะครับ จะเป็นตัวผู้ชายหัวโล้นๆแบบนี้ หรือว่าตัวผู้หญิงนะเลือกสีผมได้ด้วยอ๋อเลือกสีผมสีชุดอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่าผมจะเป็นตัวผู้ชายหัวโล้นๆแล้วกันนะอ่าโอเค มันจะมีโหมด Easy นะครับ แล้วก็ Medium ก็คือโหมดปานกลางนะครับ แล้วก็โหมด Hardcore นะ ก็คือโหมดยากที่สุด เราเล่นแบบ Medium แล้วกันนะ แบบธรรมดาธรรมดา ผมก็ไม่เคยเล่นด้วยเกมนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ Let's go ครับผม อุ้ย อะไรอะ่ะ อุ้ย อุ้ย ซอมบี้ แล้วมันเปลี่ยนมุมมองได้ไหม อุ้ย ต่อยได้ครับ อุ้ย เฮ้ย ซอมบี้มา เฮ้ย กด กด E กดปิด เฮ้ยมันเปิดประตูได้ มันเปิดประตูได้ หาของ เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เฮ้ย ต่อย ต่อยซอมบี้ ต่อย ต่อยครับผม มาดิ มึงมา เฮ้ย โดดดิ โดดเอ้ย สวยครับผม เหมาะสมครับท่าน ผมเดอะจุก ผมเดอะจุก อึ๊บ เดอะจุกครับผม เฮ้ย ยังจะมาอีกเหรอ ซอมบี้เยอะเกิน เฮ้ย stamina เหมือนเราจะลดด้วยนะครับ เราต้องแบบหาของกินอะไรแบบนี้ใช่ป่ะ เฮ้ย นี่ไงโดด เอ้ยได้ของกดตัวอะไรอ่ะ เอ้า มันเก็บไม่ได้ มันเป็นขยะ อันนี้อะไรอ่ะ โซดา กด Tab โอเค แล้วเรากินยังไงอ่ะ เอ่อ นี่ป่ะ ไม่ใช่ดิ โอ้ย ใจเย็นครับพี่ เฮ้ย ชึบหลบแบบดิจิตอล ดิจิตอลทีวี นี่โดดแค่นั้น เฮ้ย มันวิ่ง เฮ้ย มันมีซอมบี้แบบวิ่งเร็วด้วย แล้วมันกินยังไงอะเกม โอ้โห กูเหลือจะเชื่อเลย ไม่ชิวเลยวะ อุ้ย อุ้ย ข้างในนี้ก็มี เก็บให้หมด ไม่มีปืนเลย เฮ้ย อุ้ย ศพ อืม โดดครับผม มาดิ ผมเดอะโจ๊ก ผมเดอะโจ๊ก ซอมหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิ่งที่ผมอยากจะทำก่อนจะกลายเป็นซอมบี้ <laughs> อนิเมะกำลังมาแรง ขอเกาะกระแสหน่อย เข้าดิวะเกม โอ้โห เข้าไม่ได้ ทำไงดีวะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย โดดดิ เอามาโดด โดดข้าม เอ้ย ตีไปโดนนะครับผม คือแบบผมมันตุงเกินอ่ะนะ โดดมาบ้านเดิมนี่หว่าที่เราเคยเข้ามา เอ่อ มันไม่มีของเลยเหรอวะ แล้วอันนี้มันกินยังไงวะ เข้าบ้านครับผม ในนี้มีอะไรเอ่ย ทำไมมันไม่มีของเลยอ่ะ ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆ คือมันไม่คิดจะมีอะไรเลยเหรอ เว้ย ว้าว้าว้าเอ้ยจุก จุก จุก นี่ไงกูวิ่งแค่นั้น เอ้ย จะวิ่งไม่ได้แล้ว เห็นขีดดำๆไหมทุกคน เหมือนแบบว่ายิ่งวิ่ง stamina เรายิ่งลด แต่ว่าผมอยากจะรู้ว่าเราจะเพิ่ม stamina ยังไงอ่ะ ไอโซดานี่ก็กินไม่ได้ครับ ผมไม่รู้ว่าต้องกินยังไงอะดิ เออ กูก็ไม่รู้แล้วว่ามันกินยังไง เอ้า กูติด bug เฮ้ย เอ้ย หลุด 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 หลุดมาแล้ว เอ่อ โอ้ย ซอมบี้เยอะมากเลยครับ คือผมไม่รู้ว่า เป็นเพราะเรา เล่นโหมดนี้หรือเปล่า candy อันนี้คือกินได้ปะ แล้วแล้วกดเลขหกอ่ะกิน อ๋อเฮ้ยตกใจหมดเลย กินกินเอ้ย ฮึบเก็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 บแบบรวดเร็วเอ้ยโอ้ยโอ้ย เก็บเก็บเก็บครับผมเก็บเก็บนี่กูโดดเลยเอ้ยอ๋อหรือว่าลองลากมาตรงนี้แล้วกดเลขห้า แล้วก็กินดื่มดื่มน้ำ <laughs> เกี่ยวเปล่าวะเออโซดาอาจจะเป็นอาจจะเป็นโซดาก็ได้ เฮ้ยอย่าเพิ่งเอ้ยโซดาโซดามัน มันวางตรงนี้ไม่ได้อะแย่แล้วแล้วผมจะเพิ่ม stamina ยังไงล่ะครับทีนี้เพิ่ม stamina ไม่ได้อะ ทำยังไงดีวะ เออ ไม่เคยเล่นด้วยเกมนี้ช็อกโกแลตกูก็เหลืออันเดียวเอ่อ เอ่อวางตรงไหนได้บ้างเนี่ยเอ้ยเอาได้เฉยเลยอะไรวะโซดานี่คือต้องเอ้ยนี่ไง โอเคเราวิ่งต่อได้เรื่อยๆเลยครับคือแบบตอนนี้เราตุงมาก โอเคโอเค โอเคโอเคนะ อันนี้คือน้ำอ๋อมันต้องวางไว้ตรงนี้ใช่ป่ะโอเค โซดามันเป็นแบบแบบเป็นเป็นอาหาร <laughs> กูก็งงทำไมวาง ส่วนของน้ำไม่ได้อย่างนี้นี่เอง โง่ตั้งนานเฮ้ย ใจเย็นครับลูกพี่โดดดิเอ้ามึงไม่โดดละเกม เอ้าว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวนี่ไงปิดประตูอัดหน้าไปเด้โจ๊กผมโจ๊ก โจ๊ก หลบครับผมนี่ไงหลบหลบหลบ melee attack กดตัว F เพื่อ melee อ๋อ <laughs> โอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย อืมโดด <laughs> เฮ้ยช่วยด้วย มาดิปิดประตูอัดหน้าแล้วออกยังไงอ่ะเอ้ยโอ้ยติด <laughs> โอ้ยมันโดดไม่หยุดเลยโอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยประตูพัง กดเก็บของ กระโดดออกหนี เรียกว่า step โจ๊กที่ร่ำเรียนมาโอ้ย มันเยอะเกินไปละเพื่อนดื่มน้ำครับดื่มน้ำดื่มน้ำ stamina เราเพิ่มละ อึ๊บนี่ไงผมหลบหลีกแทรกซึม เรียกว่า step หลบหลีกแล้วเราต้องอยู่อย่างนี้กี่วันเนี่ยผมจะรอดไปกี่วันนะครับทุกคนถ้าผมจูอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม้กระบอง สวยครับผม อาวุธเราได้อาวุธแล้วต้องไว้ตรงนี้ไงกดเลขสองกดเลขอะไรอ่ะกดเลขอะไรกดเลขสามเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยกดเลขสามดิ อืม อือ อือเอ้ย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 มาดิมาดิกูฆ่าได้แล้วซอมบี้อ่ะโอ้ย ใจเย็นครับพี่คนเลขหกกิน กินช็อกโกแลต ช็อกโกแลต กินช็อกโกแลตมันเพิ่มอาหารอย่างเดียวเอ้ยกดผิดอีกแล้วก็ต้องกดเลขสาม โอ้ยหยุดตีก่อนดิ เฮ้ยเฮ้ยจะตาย ฮึบโดดโดดไง step โดดไงแล้วก็ดื่มน้ำซะหน่อยอะดื่มน้ำไงเพิ่มเลือดหน่อย แล้วเพิ่มเลือดไงกูกระโดดไงแค่นั้นไอ้หนูไอ้หนุ่มจะไล่พี่มันยากพี่อะ step จุก จุก พี่อะ the จุกเข้าใจบ่ ไอ้น้อง พี่อะ step จุกปะรู้จักปะ Juker number one อะ มาดีครับปึ๊บนี่ไงกูเก็บ เฮ้ยเก็บไม่โดนเฮ้ยเก็บโดนนี่หว่าเฮ้ยซอมบี้มันผุดออกมาจากไหนวะฮึบ กระโดดกระโดด บางทีโอ้โห บางทีมันกระโดดไม่ถึงไง เกือบไปแล้ว นี่ไงแล้วผมดื่มน้ำไง โอ้โหมึงก็เยอะเกินไปป้าเพื่อน เออกูฟาดทีนึงกูพอใจแล้วเอ้ยมันพุ่งไอ้ไอ้ตัวนี้มันมันพุ่งพุ่งเหรอโอ้ย เราสู้ไม่ได้ครับเราไม่มีปืน แย่ละ นี่เรารอดมาเป็นสิบนาทีแล้วเหรอวะ เฮ้ยถือว่าดีถือว่าดีเรารอดมาเป็นสิบนาทีแล้วอะ rifle ammo อะ กระสุนไรเฟิลครับผมแต่ว่า <laughs> ไม่มีปืน แย่ละ เฮ้ยเปิดประตูดิเกม อะไรวะทางตันอีกแล้วเฮ้ยเปิดประตู <laughs> ปิด สวย ออกประตูอย่างสุภาพบุรุษโอ้โห นี่ก็เยอะเกิน พอได้แล้ว โอ้ยซอมบี้นี่อีกแล้ว มันก็เยอะไปไหนวะเนี่ยโอ้วหลบแบบ Resident Evil กระโดดดิเกม ไม่กระโดดวะ โอ้ยอึ๊บดี กินกินน้ำต่อเลือดลดเลือดลด เพิ่มเลือดซะหน่อย ผมจะไม่ตายจนกว่าน้ำจะหมด <laughs> ตอนนี้น้ำก็เหลือสามขวดแล้วนะ น้ำเหลือไม่เยอะโอ้ย <laughs> ฮึบโดด โดดมาฝั่งนี้ดิเพื่อนโดดมาฝั่งนี้แค่นั้น ปิดประตูเก็บ shotgun ammo แต่ไม่มีปืนอีกแล้วมีแต่กระสุนให้ผมทำไมมันไม่โดดล่ะเกมโดดดิ ผมจะรอดไปถึงตอนไหนวะ วิ่งกลับมาเข้าบ้านเดิมๆแล้วก็จุก โอ้โหเฮ้ย อืมฟาดฟาดซะหน่อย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 เฮ้ย อะไรอ่ะ ได้อะไรมาเมื่อกี้ ไม่รู้อ่ะ หนีก่อนละกัน <laughs> อะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆ กูฟาดก่อนเลยฟาดก่อนฟาดก่อนเลยฟาด ฟาดอีกฟาดดีโอ้ยจะตายแล้วอ่ะหมายถึงผมเนี่ยจะตายแล้วทำไงดีอ่ะโอ้ย อึ๊บ ผมยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ โดดดิ เฮ้ย เฮ้ยนี่ก็ไล่ยังเลย <laughs> วิ่งไหวเกิน ไอ้นี่หลับอยู่เหรอ sniper ammo อีกแล้ว มีแต่กระสุนไม่มีปืนสวย โหอันนี้ก็ไม่มีอะไรอีกละ มันไม่เคยมีอะไรเลยในบ้านเนี่ย อยากได้ปืน โอ้โหไม้ถูไม้กวาด โอ้ยเสียงมันเยอะจังวะ โอ้ห้องนอน ไม่มีอะไรเลยอ่ะในบ้านมันไม่คิดจะมีอะไรเลยเหรอวะเออโอ้โหตรงนู้นแบบซอมบี้โคตรเยอะโอ้ยไอ้นั่นมันมาอีกแล้ว โอ้ยตรงนี้ก็เยอะ เอาไงดีอุ้ย อือวิ่ง พุ่งมาแล้วเราวิ่งครับอุ้ยโห เฉียดเฉียดเฉียดโหยเยอะเกินเพื่อน <laughs> มันทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ย โอ้ยแล้วตัวมันเด้ง <laughs> เข้าบ้านไม่ได้อีกกึบ ชึบ โดดมาเด้โดดมาดิครับโดดมาดิครับโดดมาดิครับเต็ง กูโดดแค่นั้นปิดประตู เฮ้ย อือ อือฟาดไอ้นี้ให้ตายก่อนเฮ้ย เฮ้ยกระบองอีกแล้ว กระบองเยอะเกินเฮ้ยเออชึบชึบชึบ ฮึบฟึบนี่ไงสเต็ปเป็นไงสเต็ปจุกผมอย่างตึงอะครับ โอ้ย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 มัวแต่ดูของ เกือบไปแล้วเชียวเกือบไปแล้วเชียว กินน้ำก่อนเพิ่มพลังเพิ่มยาเพิ่มเลือด โอ้ย โอ้ยนี่มันแอบอยู่ในนี้เฉยเลยโอ้ยไอ้นี่ใครเนี่ยโอ้ยเออชึบ เฮ้ยเยอะเกินไปแล้ว เฮ้ยโอ้ยทางตันอีก เปิดประตูดิเกม เอาทางตัน <laughs> ยิงกว่าเดิมอีก มันจบแล้วปึ๊บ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  เปิดประตู โอ้ยมันไปเปิดประตูโอ้ยอุ้ยตีตีประตูพังเลย เพิ่มเลือด น้ำขวดสุดท้ายหมดแล้วไม่มีเหลือแล้ว ไม่เหลือแล้ว เอาไงดีแบบนี้ ขอเถอะมียาเพิ่มไหม โหย มันหมดแล้วมันจบแล้วเฮ้ย ยังยังอยู่ต่อยังจุกได้จังหวะนี้ ได้อะไรก็ไม่รู้เก็บมาเต็มเลยเนี่ย <laughs> ใช้ไม่ได้เลยสักอัน โอ้ย เฮ้ยหลบเขาเรียกว่าจุกจุกอะไรวะ จุกจุก แล้วผมจุก จุกเอาไว้ฟังเพลงมั้ง ไม่ทำอะไรมากครับเกมนี้จุกอย่างเดียว เราไม่เจอปืนเลยไงถ้าเล่น easy อาจจะเจอปืนนะ แต่นี้เราเล่น medium ไงมันไม่รู้อ่ะมันมันน่าจะมีปืนให้แหละเพราะมันมีกระสุนปืนให้เราอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่ามันน่าจะมีปืนให้แหละแต่ ดวงเรามันดวงดวงกากเองนะครับมันเลยไม่มีอะไรให้เราเลย เฮ้ยชุบ ไอ้นี่จ้องจะเล่นทำไมมันถือเฮ้ยจุกเออตีไม่โดนอะเด้ <laughs> ผมว่ามันต้องมี บ้านที่เราไม่ได้สำรวจอยู่นะแมปมันก็ใหญ่อยู่นะ ตรงนี้อาจจะมีโอ้ย เฮ้ยมัวแต่ดูแมปเฮ้ยชึบ เกือบไปแล้วเชียวเกือบไปแล้วเชียว เงย เก็บหมดทำไม เก็บมันเก็บปะวะเนี่ยโอ้ยซอมบี้เต็มเลย เต็มเลยครับจ่าเต็มเลยครับนายเต็มเลย โดดโดดมามีอะไรอีกไหม มีมีอะไรไหมครับไม่มีเลยเลยเกมเกมไม่มี <laughs> โอ้โห โอ้ยขอของหน่อยได้ปะ <laughs> ไม่ใช่ซอมบี้ดิโอ้ยเปิดประตู โอ้